สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับ Toze ครับตอนนี้ผมมีของอร่อยอร่อยมาฝากกันอีกแล้วนะครับผมมาจากร้าน Potato Corner นะครับเป็นมันฝรั่งรูปยิ้มครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าชื่อเสียงเหมือนกันเลยนะถึงหน้าตาจะไม่เหมือนก็ตามนะครับอันนี้มันผิวอ่อนกว่านี่ผิวเข้มกว่านะก็เนี่ยครับขนมให้กินมันเป็นรสอ่าข้าวโพดหวานนะครับลองดูไหมครับอื้อหืออร่อยมากคือข้าวโพดหวานผมอร่อยอยู่แล้วอะต้องกินกับเนื้อมันฝรั่งเขาอะให้รสที่เนียนและกลมกล่อมมากๆคือเหมือนไปด้วยกันได้อะกินแล้วเพลินพูดตรงอร่อยจริงอร่อยจริงอื้อหือสุดยอดลองไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้าน Potato Corner ทุกสาขาทั่วประเทศช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ